ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โซดาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทัวร์ญี่ปุ่น ที่โซดาอัดคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้ว ที่โซดามีงานกับทาง World Discovery Travel Service ที่จะไปทริปญี่ปุ่น ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนานี้โซดาบอกแล้วว่าเดี๋ยวโซดารู้รายละเอียด ว่าไปไหนอะไรพิเศษบ้างโซดาจะมาแจ้งให้พอดีว่าทางบริษัทส่งรายละเอียดมาให้โซดาแล้วโซดาก็เลยจะมาแจ้งให้ ก็ตามนี้นะจ๊ะ นี่ เอ่อ ก็คือทริปนี้จะเป็นทริป ห้า วัน สี่ คืน ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนา ราคาทัวร์ก็คือราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าเกิดว่าบอกว่ามาจากโซดาก็จะลดไปอีก หนึ่งพัน บาท เหลือ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่ามีอะไรพิเศษบ้างก็คือว่า ก็ทริปนี้อ่ะเราจะเดินเดินทางกันด้วยสายการบินนกสกูต คือบางคนอาจจะยังสงสัยว่าคืออะไรไม่คุ้นเลย จริงๆสายการบินนี้คือสายการบินนกแอร์ร่วมทุนกับสายการบินสกูตซึ่งเป็นสายการบินลูกของสิงคโปร์แอร์ไลน์นั่นเอง ก็คือเพื่อนๆสามารถไว้วางใจได้ว่ามาตรฐานของการบินเนี่ยแบบเลิศมากๆเอ่อคือเป็นเครื่องบินลำใหญ่ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ดขีดสองศูนย์ศูนย์ แล้วก็แถมใหม่กิ๊กด้วย เออนั่งสบายตลอดการเดินทาง แล้วมาดูทริปกันบ้างว่ามีทริปอะไรน่าสนใจบ้างก็คือว่าทริปเนี้ยคุ้มมากๆสำหรับคนที่ไม่เคยไปญี่ปุ่นมาก่อนอย่างเช่นโซดานั่นเอง เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เที่ยวกันแค่โตเกียวนะจ๊ะ เราก็ไปกันหลายเมืองเลยทั้งโอซาก้าโตเกียว เอ้ย โอซาก้า เกียวโต นาโกย่า ฟูจิ แล้วก็โตเกียว ไฮไลท์สุดๆก็คือเราจะขึ้นรถไฟฟ้าสายโรแมนติก หรือที่เรียกกันว่ารถไฟสายซากาโน่ ซึ่งจะพาชมซากุระแบบว่าที่แบบตลอดข้างทางเลย คือบรรยากาศเลิศมากๆ คือแบบโรแมนติกมากๆ แล้วก็จะมีแค่หนึ่งปีมีครั้งเดียวเท่านั้น พิเศษอีกก็คือว่าเราจะไปแช่น้ำน้ำแร่ออนเซ็นแบบต้นตำรับญี่ปุ่น พร้อมกินบุฟเฟ่ขาปูยักษ์แบบไม่อั้น เออดูสิแค่นี้ก็เริ่มคุ้มแล้วเนาะ อันนี้คือโปรแกรมไฮไลท์ทั้งหมดนะ อ่า แล้วก็ยังมีนี่คือโปรแกรมไฮไลท์บางส่วน แล้วก็ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย เดี๋ยวจะดูว่ามี แล้วก็มีไปช้อปปิ้งไปร้านขนม ญี่ปุ่นอร่อยอร่อย อ่า เดี๋ยวมันมีอะไรอีก ก็คือนอกจากขาปูยักษ์บุฟเฟ่แล้วก็จะพาไปร้าน ชีสทาร์ตร้านนี้คือร้าน ปาโบจะเรียกผิดปะไม่รู้ประมาณนี้ เป็นร้านชื่อเป็นร้านชีสเค้กอะชื่อดังอะ ของโอซาก้า ซึ่งคนที่มาจะต้องยืนต่อคิวเพื่อจะชิมชีสเค้กสุดพิเศษ แบบที่หาไม่ได้จากที่ไหนด้วยความเป็นเอกลักษณ์ก็คือถ้าจำไม่ผิดร้านเนี้ยก็คือแบบ เราจะเนี่ยใช่ไหมเราสามารถให้เขาอบได้ว่าจะเอาแบบ rare หรือ medium อะไรอย่างนี้ แล้วก็ใครอยากชิมแบบละลายในปาก ก็สามารถเลือกตามความชอบได้เลยว่าเราจะ rare หรือ medium แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็คือเป็นร้านชื่อดังนะจ๊ะ คือร้านราเมงข้อสอบ ซึ่งทำไมถึงเรียกว่าราเมงข้อสอบ เพราะว่า ราเมงที่ร้านนี้มีมีอยู่แค่เมนูเดียวพอสั่งไปแล้วก็จะไปนั่งกินที่โต๊ะ ซึ่งมีฉากกั้นๆ อารมณ์แบบว่าห้ามลอกกันเน่ซึ่งจะทำให้ลูกค้าได้มีสมาธิในการ ลิ้มรสชิมอย่างแบบว่า ฟินเลยว่าแบบว่าเออมันยังไงกันแน่ แล้วก็ขั้นตอนการสั่งซื้อก็คือจะเขาจะให้กระดาษมาวง ความเข้มเข้มข้นของน้ำซุปว่าแบบว่า รสชาติยังไงเส้นยังไงอะไรเงี้ยเหมือนการทำข้อสอบว่า ราเมงของร้านเขาเป็นยังไง ก็เลยเป็นละเป็นที่มาของร้านราเมงข้อสอบนั่นเอง แล้วก็ ที่พลาดไม่ได้อีกก็คือสำหรับชินชัยบาชิ คือร้านกูริโกะซึ่งหลาย ๆ คนก็ต้องรู้จักแน่เลย จะไปชิมกูริโกะแบบต้นตำรับกันเลยทีเดียว และถ้าเกิดใครไม่มาถ่ายรูปที่ร้านกูริโกะก็เหมือนจะมาไม่ถึงนะจ๊ะ คือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็จะพาเราไปชิมตามนี้เลย นอกจากร้านกินที่เขาบอกมาแล้ว ก็จะมีแหล่งช้อปปิ้งอื่น ๆ อีกมากมาย นี่ก็คือเนี่ยรายละเอียดประมาณนี้คือคือว่าถ้าเกิดสนใจยังไงเดี๋ยวโซดาจะทิ้งไลน์โซดาไว้บนหัวคลิป เพราะว่าถ้าเกิดว่าบอกมาจากโซดาจะลดไปอีก หนึ่งพัน บาท อยากให้ไปด้วยกัน เพราะว่า จะได้ไปกินของอร่อยด้วยกันไปรีวิว ไปกินขนม ไปเที่ยวด้วยกันน่ะ โซดาดีใจมากเลยที่ทางบริษัทติดต่อมาก็คืออยากมาบอก บอกสิ่งดีๆกับทุกคนไปให้ไปเที่ยวด้วยกัน เพราะว่าบริษัทเนี้ย คือ บริษัทนี้เป็นบริษัทใหญ่นะคะ เพราะว่าอย่างที่โซดาบอกไปว่า บริษัทที่เขาจะทำเกาหลีด้วยทำญี่ปุ่นด้วย แล้วก็ทำยุโรปด้วย เกาหลีก็จะเป็น อ่า Discovery อะไรนะ เกาหลีก็จะเป็น Korea Korea อะไรสักอย่างที่โซดาบอกไปคลิปที่แล้ว แต่แต่ที่โซดาไปอันนี้ก็คือ World Discovery Travel ซึ่งแบบ คือถูกมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ มีทั้งไป ไม่ไม่ใช่แค่ไปแค่กินแล้วก็ช้อปปิ้งนะ ยังมีไป ไหว้พระแล้วก็ ช้อปปิ้งไหว้พระ ป่าไผ่เขียว วัด คิโยมิสึภูเขาไฟฟูจิหุบเขาโอวาคุดานิโอ้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน คือถ้าเกิดใครสนใจยังไงไปกับโซดาได้ แต่ว่ารอบของโซดาที่จะไปอ่ะ จะเป็นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ถ้ายังไงก็เดี๋ยวสนใจก็ไลน์มาหาโซดา เดี๋ยวโซดาจะให้ลิงก์ไปลิงก์ที่ทางบริษัทให้โซดามาก็ไปดูเองว่า มีไปไหนบ้างยังไงรายละเอียดก็เข้าไปดูได้ค่ะ โซดามาแจ้งให้ฟังประมาณนี้ หวังว่าเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะทุกคน โซดาก็จะไปกับเจเบียร์เจกวาง แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีใครไปด้วยอีกไหม รายละเอียดยังไงเดี๋ยวทางลิงก์เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลิงก์ไปทางบริษัทก็จะบอกให้ เลิศอ่ะ โอเค แล้วยังไงโซดามาแจ้งประมาณนี้ก่อนยังไงเดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้บนหัวคลิปติดต่อมานะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันจ้าไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะ บ๊ายบาย